สวัสดีสหายเซียนทุกท่าน วันนี้กำก็จะมาเรียกว่ารีวิวก่อนละกันเนาะ กิจกรรมรอยแยกแห่งสวรรค์ จริงๆอ่าอีเวนต์เนี้ยมันมีมานานแล้วแหละ แต่ว่าเซิร์ฟยี่สิบห้ามันเพิ่งถึงเวลา ท่านยังจำกันได้ไหม ในตอนที่อยู่ในชั้นครูอ่ะ เราทำกิจกรรมที่ซ่อมบ่อน้ำถูกไหม แล้วก็เรียงสนามดวงดาวตอนที่อยู่ตรงเนี้ย ตอนเนี้ยพอถึงเวลามันก็จะเกิด เอ่อ รอยแยก ขึ้นมาตรงนี้ เห็นไหมตรงเก่าวงๆนั่นแหละ พอคลิกเข้าไปใช่ปะ มันก็จะเป็น เอ่อ หน้าจอของบ่อน้ำเกิดใหม่ขึ้นมาให้ ซึ่งไอ้หน้าจอเนี้ยมันจะมีเห็นไหม มีบ่อน้ำเกิดใหม่ แล้วก็มีกลุ่มเรียงตัวของดวงดาว ไอ้บ่อน้ำเกิดใหม่นี่คืออะไร ตามที่เก่าอ่านดูคร่าวๆนะ มันก็คือตอนนี้เราอยู่ชั้นครู พอเราจะขึ้นถึง อ่า ชั้นนิพพานเนี้ย เพื่อหลุดพ้นเนาะ เป็นเซียน เพราะนั้นเราก็ต้องเกิดยังมีการเวียนว่ายตายเกิด เพื่อที่จะฝึก ยานให้แกร่งกล้ามากขึ้น ให้เจออุปสรรคต่างๆ ทีเนี้ยการเกิดใหม่เนี่ยก็จะเกิดที่บ่อน้ำเกิดใหม่ ซึ่งในการเกิดแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะ drop ของให้เยอะเลย ทั้งเป็น คริสตัลเปลี่ยนโชค หินดวงดาว แล้วก็กดผลไม้แก่นมารต่างๆนะ ทีเนี้ยมันก็จะมีเลเวลของการ drop ของ เดี๋ยว ซึ่งไอ้ drop ของเนี่ยเดี๋ยวมันเอาไปใช้ในสนามดวงดาวได้ ทีเนี้ยถ้าเราจุติได้ครบใช่ป่ะ เราก็จะได้สมบัติโบราณเป็นรางวัลอยู่สามประเภทด้วยกันเนาะ อันเนี้ยก็เป็นตัวอย่าง ทีนี้ลองมาดูอีกทีหนึ่งที่ตัวกลุ่มดาว เนี่ยจากที่ที่เก่าบอกเมื่อกี้ไอ้บ่อน้ำเกิดใหม่เนี่ยมันก็จะให้ของใช่ป่ะ ซึ่งให้ของเนี่ยมันก็จะเอามาไว้ใส่ในแท่นหมู่บูชาดาว แท่นหมู่บูชาดาวมันก็จะเป็นช่องช่องช่องเปิดทั้งหมดเนี่ยก็มีค่าพลังต่างๆ เช่นเพิ่ม M เพิ่ม เอ็ม พี เพิ่ม เอ็กซ์ พี ก็คือค่อยๆเปิดเรียงเรียงไป นะ มันก็จะมีทั้งหมดกี่ช่องเนี่ย มันก็จะมีทั้งหมดสิบช่องด้วยกัน เนาะ อ่ะ ทีเนี้ยลองมาเปิดจุติกันเลย นี่เปิดจุติปีแรก เกิดชาติใหม่ชาติที่หนึ่ง อือหือ เกิดเป็นอะไรเนี่ย พอกดปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เราก็จะมาเปิดช่องแท่นหมู่บูชาดาวได้หนึ่งช่อง แต่ว่าเปิดแค่นี้แหละ ยังใส่ของไม่ได้ เพราะยังไม่มีของ ลองเปิดช่องที่สองดู บอกจำนวนรอบต้องครบ ยี่สิบ แสดงว่าเขาต้องเกิด ยี่สิบ ครั้ง ถึงจะเปิดช่องที่สองได้ อืม เราลองมาเกิดกันเลยไหม เนี่ยชาติที่หนึ่ง เก่าเป็น ครอบครัวช่างตัดเสื้อ โอ้โห เขาล่ำลือกันว่าบรรพบุรุษเคยเป็นช่างขององค์จักรพรรดิ ได้รับร่มเงาบารมีจากบรรพบุรุษฐานะครอบครัวมั่งคั่งอย่างมาก โอ้โห ค่อนข้างจะดีนะเนี่ยชาติเนี้ย เนี่ยความคิดฉับไว มีความรู้เข้ากับคนในเมืองได้ดี อื้อหือ ดูดีนะเนี่ย เห็นไหม มันก็จะเปิดไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะ ก็ refresh เหตุการณ์ไปเรื่อยๆ ก็อ่านได้ อ่านไปสนุกๆ ในแต่ละช่วงจังหวะเห็นไหม มันก็จะให้ของรางวัลขึ้นมาให้ เช่น เงี้ย ให้ หิน เห็นไหม ให้ เอ่อ ไว้ อันเนี้ย ไว้ ไว้ น่าจะไว้ทำยา เห็นไหม เนี่ย ก็เปิดไปเรื่อยๆ ใคร ใครว่างก็อ่านได้เนาะ อันนี้คือชาติที่หนึ่งนะ เก่าก็จะเปิดช้าไปนิดนึงเนาะ ให้เห็นว่ามัน มัน มันทำงานยังไง ก็ refresh เหตุการณ์จริงๆเราข้ามได้นะ จริงๆ auto ข้ามได้แหละ แต่ก็เก่าก็ลองอ่านดู ก็อ่านดูก็สนุกดีเห็นไหม ชาติที่ยี่สิบเก้าก็ค้นพบหนังสือ เห็นไหม ขณะย้ายบ้าน ชาติที่สามสิบสามก็ได้ทรัพย์สินโดยบังเอิญ ดูดี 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 ชาติที่สี่สิบเก้าพบว่าหยกเนี่ย พบหยกด้วย พบหยกนี่ ชาติที่ห้าสิบหก วันเวลาไม่คอยท่า ฤดูกาลไหล เนี่ย มันก็จะได้ของมาเรื่อยๆ ถ้าครบหมดเนี่ย ทีเนี้ย ครั้งแรกอะ ปีแรกเขาอายุยืนมาก อายุ เก้าสิบห้า ปี อ่ะ ไม่เป็นไร เกิดต่อชาติที่สอง เห็นไหม ชาติที่สองเนี่ย เราก็กดไปเรื่อยๆ ชาติที่สองเขาเกิดเป็นอะไรเนี่ย อืม เป็นคนที่มีกำลังภายใน เนี่ย ก็อ่านแล้วก็ เออ เนื้อ เนื้อเรื่องของเกมก็สนุกดีนะ ก็อ่านไปเรื่อยๆ แต่ตอนนี้เก่าก็ขี้เกียจอ่านละ ก็ขออนุญาตสปีดมันไปนิดนึงละกัน เนี่ย เกิดไปเรื่อยๆ ชาติที่สอง มาดูกันไป ชาติที่สามละ นี่เก่าสปีดไปแล้วนะเนี่ย หรือจะข้ามไปเลยดี ไหน ก็ทนทนดูไปเดี๋ยวคลิปสั้นเกิน <laughs> ชาติที่สามละ ก็ไปเรื่อยๆ ชาติที่สี่ ทีนี้สังเกตว่ามันก็จะเก็บของได้เรื่อยๆ การ การเกิดใหม่เนี้ยมันจะต้องมีหยก เขาเรียกว่าชิ้นหยกเกิดใหม่อ่ะ ถ้าไม่มีหยกเกิดใหม่มันก็ไม่สามารถเกิดได้เนาะ มันต้องใช้หยกเกิดใหม่ในการเกิดหนึ่งรอบเนี่ย เกิดต่อไปเมื่อมันใช้หยก ช่วงแรกมันจะให้หยกมาฟรีไง แต่ตัวหลังๆอ่ะ หยกไม่พอ เพราะว่าต้องเกิด หลายชาติมากอ่ะ มาละ เปิดปุ๊บเด้งละ แพ็คเด้งละ ถามว่าเก่าซื้อไหม จะเหลือเหรอ แต่ขออนุญาตตัดออกนะ ไอ้ช่วงจังหวะซื้อ เดี๋ยวจะช็อกกันซะก่อนว่าซื้ออะไรขนาดนี้ อืม นะ ก็จะได้ของในแต่ละชาติ ในแต่ละชาติ ยิ่ง ยิ่งชาติสูงก็จะได้ เรียกว่าถ้ายิ่ง ยิ่งเลเวลสูงขึ้นเนี่ย ของรางวัลก็จะดีขึ้น ตามที่อ่านเมื่อกี้นะ ก็ขออนุญาตเพิ่ม speed มานิดนึงแล้วกัน เพราะว่าต้องอัพอีกหลายชาติอะ <laughs> เดี๋ยวเบรกมาดูตรงสถานะหรือความคืบหน้าบ้าง ตรงความคืบหน้ามันจะมีตัวละครมาให้เราอัปเกรดความสามารถนะ ก็จะเป็นชาวป่าเขา แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็เป็นจอมยุทธอิสระ ซึ่งยังเปิดไม่ได้ ต้องเกิด สี่สิบห้า รอบ ซึ่งในนี้มันจะเอาหินที่ได้จากการอัปเกรดเมื่อกี้แหละมา เนี่ยก็จะลองอัพดูเป็นเลเวลหนึ่ง เมื่อกี้ก็กดไปทีหนึ่งนะ แต่ไอตัวสถานะความคืบหน้าเนี่ยมันบั๊กอยู่ ต้อง log on แล้วเข้ามาใหม่มันถึงจะขึ้น แล้วมันก็จะได้ของรางวัล แต่เขาขี้เกียจ log on อ่ะ เดี๋ยวขอไปต่อก่อนเลยแล้วกันเนาะ ในตัวของเป้าหมายเนี่ยมันก็จะอาชีพหรือสำเร็จมันก็จะให้ไอตัวหินในการเปิดจุติมาใหม่นะ ทีเนี้ยเดี๋ยวเก่าขออนุญาตไปเกิดชาติใหม่ละกัน ไปเรื่อยๆ แต่ขออนุญาตเร่ง speed นิดนึง สิบเอ็ด ชาติ ต้องเกิดจริงๆต้องเกิดกับ อุ้ยหลายชาติอะ สี่สิบห้า ชาติถึงจะได้ตัวละครตัวใหม่ ตอนนี้ยังเป็นชาวป่าเขาอยู่ก็ไม่เป็นไรก็เกิดไปเรื่อยๆ แล้วเกิดได้หลายรอบ ตายแล้วเกิดใหม่ ตายแล้วเกิดใหม่ อ่ะแล้วก็สนุกเหมือนกันนะ แต่ขออนุญาตขออนุญาตผ่านละกัน เนี่ยมันก็จะมีหินในเนี่ย หินหมดแล้ว หินหมดแล้ว เนี่ยชาวป่าเขาเนี่ย เออ ไปหาหินมาเพิ่มละ จริงๆหาหินมาจากตรงไหนก็ ก็ไปอัปเกรดนั่นนู่นนี่แล้วก็ซื้อแพ็คกันนะ หมดอีกแล้วชาติที่สิบเจ็ดแล้ว เนี่ยมีหินอยู่ สองพันหก อัปเกรดเลยละกัน ก็กดอัปเกรดเนี่ยมันก็จะใช้หินในการอัปเกรดเนี่ยก็เลื่อนขั้นไปเรื่อยๆ เห็นไหม พอเลื่อนขั้นเสร็จมันก็จะได้ความสำเร็จ แล้วก็จะเอาไว้ตัว อ่า หินเลื่อนขั้น หินเกิดใหม่นี่แหละ ไปเกิดใหม่ แต่ตอนเนี้ยก็มีสองหมื่น สองพันหกร้อยสามสิบเก้า ก็ลองอัปเกรดกันละกัน อัปเกรดทีละสิบครั้งนะ เด้งมาอีกแล้ว ขยันขายจังเลย เกมนี้สุดยอด หมดไปเท่าไหร่อย่าให้บอก แปดสิบแล้ว เวลเก้าสิบเอ็ดแล้ว เวลร้อยสี่สิบแล้ว ขึ้นมาเป็นละร้อยหกสิบแล้ว เดี๋ยวเวลร้อยแปดสิบเนี่ย แล้วก็เก็บของไปก่อน จริงๆเหมือนมีคนบอกว่าไม่ต้องอัพก็ได้นะ แต่บังเอิญว่าเก่าอยากได้ของไง เก่าก็เลย ขออัพก่อน แล้วก็เดี๋ยวเอาของ ไปเกิดใหม่ เป็น เป็นหยกเกิดใหม่ ส่วนจอมยุทธอิสระยังล็อกอยู่ ต้องเกิดใหม่ สี่สิบห้า รอบ เหตุการณ์จริงๆมันมีของรางวัลแหละ ตอนนี้เกาหาหยกก่อน หาหยกไปเกิดใหม่ เกิดใหม่อีกทีสิ กลายเป็นเทพยดา โอ้โห ต้องเกิดไม่รู้กี่ชาติ ถึงฉันถึงจะได้เป็นเทพ เอาจริงทุกวันนี้ในชีวิตจริงบางทีก็ ก็คิดนะ นี่ฉันลงมาใช้กรรมอยู่ในโลกมนุษย์ใช่ไหม ฉันมาเผชิญวิบากกรรม เป็นดา เป็น เรียกว่าเป็นเทวดาตกสวรรค์มาเจอวิบากกรรม นี่ดูซีรีส์จีนมากเกินไปครับ ก็อย่างเงี้ยแหละ หมดยังปาก ชาวปากเขาหมดยัง หมดยัง หมดแล้ว อันเนี้ยคริสตัลเปลี่ยนโชคเนี่ยแหละ เอาไว้สำหรับ เดี๋ยวมันจะมีคริสตัลเปลี่ยนโชคอะ เดี๋ยวมันจะไปใช้สำหรับการอัปเกรดในตอนที่เลื่อนขั้นเป็น อ่า นิพพาน แต่เดี๋ยวคลิปหน้าเก่าก็คงมาเล่าเรื่องนิพพานละกัน ตอนนี้ตัดเอามาเฉพาะที่เป็น อ่า บ่อน้ำเกิดใหม่กับสนามดวงดาวเนาะ เพราะว่า อันเนี้ยจริงๆไม่ต้องขึ้นนิพพานก็ปลดล็อกตัวนี้ได้ เพราะเก่าเห็นเพื่อนในเซิร์ฟที่ยังไม่ได้ขึ้นนิพพานน่ะ ก็เกิดใหม่กันหลายชาติเลย ขิงกันใหญ่ เกิดเป็น ชาวนา เกิดเป็น คนตัดฟืน อย่างเงี้ย ขิงกันใหญ่ ภูมิใจกันใหญ่ เกิดหลายชาติ อืม ใกล้หมดแล้ว จริงๆเนี้ย เห็นไหม พอ อ่า เกิดแล้ว พอมันได้ของใช่ปะ พอเราเกิดใหม่หลายๆชาติเนี้ย เราก็จะได้ของ พอเราได้ของเราก็จะมาใส่ในแท่นหมู่บูชาดาว ซึ่งไอ้แท่นหมู่บูชาดาวเนี่ย มันก็จะให้ค่าพลังแตกต่างกัน ไอ้ตัวแรกอะ ให้ค่า อี เอ็กซ์ พี คือค่าบำเพ็ญ บำเพ็ญเนี้ย จริงๆอะเก๋าอัพตรงนี้ก่อน แล้วค่อย ค่อยไปใช้ ยา มันก็เลยทำให้เก๋าได้ปริมาณ เอ่อ ค่า อี เอ็กซ์ พี เพิ่มมากขึ้น อันนี้เป็นทริค ถ้าใครที่อยากจะให้ตอนขึ้นนิพพานนะ ถ้าจะเล่นอันนี้ก่อน ตอนขึ้นนิพพานอะไรเงี้ย แต่เข้าใจว่าทุกคนคงเล่นไปแล้วแหละ <laughs> เนี่ยมันนุ้ยชื่อภาษาอังกฤษมันแปล <laughs> ชื่อภาษาไทยมันแปลว่าแกะทองคำ <laughs> ตลกอะแกะทองคำนี่ค้างคาวอย่างงี้ แกะทองคำกับค้างคาว ก็หาของมาใส่ตอนนี้เก่าก็ยังไม่ได้รีวิวนะ เดี๋ยวเอาไว้รอสักอาทิตย์นึง เดี๋ยวลองกลับมารีวิวว่าในแต่ละตัว เอ่อ มันใช้ยังไงนี่จ่ายตังไปแล้ววันนี้ไม่ตัดแล้วกันให้ดูนิดนึง สองเก้าเก้า เปิดจุติใหม่ไหมอ่ะ ได้มาอีกหนึ่ง จริงๆทั้งหมดอ่ะ อันเนี้ยเก่ากลับมาบรรยายให้ทีหลัง แต่ว่าทั้งหมดที่ ที่วัน วันแรกที่เปิดอะเก่าเกิดใหม่ไป ยี่สิบแปด ครั้ง แต่ก็ยังไม่พอ สี่สิบห้า ก็ไม่เป็นไรก็หนทางอีกยาวไกล มันแกะทองคำตรงไหนอะ เพื่อนสหายเซียนดูซิมันแกะทองคำตรงไหน โอ้โหย เนี่ยเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี บำเพ็ญ แล้วก็ เอช พี เงี้ย แล้วก็มีหลักการคือเพิ่มดาวได้ อะไรเงี้ย พอเพิ่มดาวมันก็จะได้ค่าพลังเพิ่มขึ้น เหมือนเราอัพ เหมือนเราอัพพวก พวก เอ่อ ของโบราณนะนะ หลักการเดียวกัน อืม ก็หลักๆก็ ก็ประมาณนี้ในช่วงการเปิด บ่อน้ำเกิดใหม่วันแรกเนาะ กับรอยแยกสวรรค์วันแรก ที่เก๋า ลองเล่น เอาจริงๆก็บอกว่ายังเล่นมั่วๆอยู่ หลังจากที่อ่านแล้วก็ลองเล่นมั่วๆ จริงๆวันนี้งานยุ่งทั้งวันก็ไม่ค่อยมีเวลาศึกษาเท่าไหร่ แต่เดี๋ยวรอศึกษาเยอะๆ หรือได้ทริคเยอะๆ แล้วเดี๋ยวค่อยมาอัปเดตกันอีกทีนึงว่า อัพแบบไหนดี อัพแบบไหนไม่ดี โอเคเนาะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เก๋าก็ขอลาเพียงแค่นี้เจอกันคลิปหน้า คลิปขึ้น นิพพาน สวัสดีครับผม